สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ มีพลังงานสองไม้เท้านะคะ มีพลังงานเจ็ดไม้เท้า The Sun หกดาบ แล้วก็สามเหรียญ มันต้องบอกว่าเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะ เป็นภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะ พลังงานมันเหมือนมี step ของการที่คุณอาจจะกำลังอยู่ในโหมดของการพัฒนาตัวตน พัฒนาตัวเองอยู่ก็ได้ อืม การที่จะมุ่งไปพัฒนาไปข้างหน้านะคะ move on จากปัญหา move on จากอะไรเดิมๆในช่วงเวลานี้เนาะ ช่วงนี้มนว่าอยู่ในทิศทางของการที่คุณเอง น่าจะมี feeling มีความรู้สึกที่เป็นแบบการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีพลังงานแนวทางความรู้สึกที่มันเป็นการได้ฟื้นฟู การได้ไปต่อนะคะ step ของการมี passion การมีความพยายามกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเป็นการเดินไปข้างหน้าเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้ เห็นถึงแนวทางในการที่แบบจะก้าวไปข้างหน้านะคะ เอ่อ แล้วมันว่ามันเป็น step ของการที่คุณจะออกแรงใส่ passion ใส่ความพยายามเข้าไป ช่วงนี้คุณอาจจะเชื่อมั่นว่าถ้าเราตั้งใจเรามุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วมันมีโอกาสที่เราจะได้รับอยู่แน่ๆ ปลายทางมันจะต้อง success แน่ประมาณนั้น พลังงานในช่วงเวลานี้บางคนอาจจะได้เจอกับพลังงาน partner ที่ตามหาก็ได้นะคะ พลังงานของคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะมาเป็นคนที่ใช่หรือมาเป็นคนที่ตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกของเราหรือเปล่าเนาะประมาณนี้ ที่เรามาดูกันว่านะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะไพ่มีขึ้นแปดไม้เท้านะคะ มีพลังงานสามดาบค่ะ The Hangman Page of Cups สามไม้เท้า อ่ามนว่ามันเป็น step ของการวางแผนวางแผน โอกาสของการเริ่มต้น การนิ่ง การเบรก การพัก การ healing การเยียวยาความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ให้มันเป็น step ที่เรารู้สึกเออเรารับได้ อยู่ใน moment อยู่ในอะไรที่มนว่าคนคนนี้เข้ามาเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอออยากที่จะเปิดใจหรือเปิดโอกาสให้นะคะ เป็นพลังการ planning การวางแผน บางคนเป็นคนทางไกลได้ มันมีกระบวนการ healing กระบวนการเยียวยาความรู้สึก แล้วก็มีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของทิศทางพลังงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเร็วๆนี้คนคนนี้เขาก็จะส่งข้อความ หรือมีการสื่อสารมาหาคุณอย่างแน่นอนอะใน step ต่อจากนี้นะคะ เป็นทิศทางของการ healing การเยียวยา แล้วก็มันมีการใช้เวลาในการที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ อาจจะค่อยเป็นค่อยไปหรือว่าเราเองก็จะรู้สึกว่ามันมีความล่าช้ากว่าที่เราคิดกว่าที่เรา planning เอาไว้เนาะ ประมาณนั้น ทีนี้ขอดูกันหน่อยว่าถ้าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ล่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ หกเหรียญแปดถ้วย สี่ดาบสองถ้วย แล้วก็สิบดาบนะคะสำหรับพลังงานที่ขึ้นมามันว่ามันมีเกณฑ์ที่อยากจะได้เดินออกจากเรื่องราวสถานการณ์อะไรบางอย่างเนาะ เพื่อออกไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดนะคะ มีการ healing มีการเยียวยา อยากให้ช่วงนี้อาจจะ sharing มุมมองอะไรต่างๆไป เลือกในโอกาสทางเลือกที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าใช่ ที่สำคัญจะต้องปลดล็อกพลังงานที่มันหนักหน่วงทางความรู้สึกหรือพลังงานที่เรารู้สึกว่าเราต้องการการเยียวยาทางความรู้สึกอะประมาณนั้นนะคะ ในเวที่เกิดขึ้นมาดูลัคนาราศีกัน ชาวมีน สิงห์ กรกฎ แล้วก็สิงห์ซ้ำนะ พฤษภนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ